โลกของน้องกับเราคงต่างกันว่ะ ทั้งที่ ฉันชอบน้องเขาจริงๆเลย มันหมดเวลาแล้วเว้ยหมดเวลากับคนอย่างพี่เป้อะ อยากมีคนใหม่แล้วอะ
ไม่มีหรอกดีกว่าพี่ในโรงเรียนเนี่ย
ก็นั่นไง
ถ้าคิดว่าจะเอาอ่ะลากมันมาเป็นแฟนให้ได้ดิ
ผมมีแผนและรับรอง work
แผนอะไรอะ
ชอบชอบชอบแต่ไม่กล้าบอกรักรักแต่ไม่กล้าพอ รอรอให้เธอรู้เองมันคงจะนานเกินไป พูดคำง่ายๆสุดท้ายก็ลำบากยากยากเก็บไว้ข้างในปากคิดคิดคิดถึงมากอยากพูดแต่
พี่ขอเตะด้วยดิ
ใจ
กูอยากจะหาวิธี หนีพี่เขาอะ
ฉันว่าเพื่อนอีน้องเอ็ดแม่งแปลกๆว่ะก็อีเด็กที่ชื่อเนอะฉันว่ามันต้องกักเราแน่ๆเลย
ผู้หญิงบ้ามันจะมาเตะบอลวะ
เฮ้ยพี่น้องปัดมือพี่ทำไมอ่ะ
ก็เนยไม่ได้ทำจะให้เนยยอมรับว่าทำได้ไงบ้าป่ะ
บ้าอะไรวะ
เดี๋ยวผมท้ารับเองก็ได้ครับ
มันยังทำได้เลยเราก็ต้องทำได้เราต้องทั้งสวยกว่าเก่งกว่าทุกเรื่องด้วยลุย ไป เอ๊ะชอบอ่านหนังสือการ์ตูนเหรอ
ใช่ครับแล้วพี่อ่านเรื่องไหนนะครับ
ก็หลายเรื่องนะแต่ว่าจำชื่อเรื่องไม่ได้อะ
พี่ลองอ่านเรื่องนี้ดูสิครับเผื่อว่าพี่จะชอบเหมือนกัน
พี่ก็คิดว่าพี่น่าจะชอบเหมือนกัน
จะต้องแอบเพ้อ อีกเท่าไร จะต้องแอบฝัน ไป แค่ไหน จะต้องแอบคิดไปสักเท่าไรจะมีทางไหนที่ฉันกล้าบอกสิ่งที่คิด
จริงๆแล้ว พี่ไม่ต้องทำขนาดนี้ก็ได้นะครับผมก็ไม่ได้อยากจะ
พอละ หยุดไว้แค่นี้พอเอาให้พี่รู้สึกดีบ้างก็ได้